การลงทุนให้ชนะเงินเฟ้อผมเชื่อว่าเป็นเป้าหมายของหลายคนนะครับดังนั้นเรามาอัปเดตเทรนด์การลงทุนแล้วก็การออมในปีหน้ากันหน่อยนะครับกับทางคุณสุจารีจันทร์สว่างกรรมการผู้จัดการบลน. Wealth Republic คุยกันนะครับสวัสดีครับคุณสุจารีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่าน สวัสดีค่ะ
ครับภาพรวมของดอกเบี้ยปีหน้ายังคงเป็นทิศทางขาขึ้นครับจะจัดการพอร์ตของเรายังไงดีจะแบ่งเงินในการลงทุนยังไงดีนะครับมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับเทรนด์ปีหน้านะคะ ก็เป็นเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ก็จะชะลอความร้อนแรงลงนะคะ เพราะว่าทางเฟดเองปีนี้ก็ต้องเรียกว่าหนักหนาสาหัสเลยนะคะ เป็นการเร่งขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วและแรงมากนะคะ สี่กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เจ็ดครั้งเลยนะคะ
ครับ
แต่ปีหน้าก็ยังขึ้นต่อนะคะ จาก dot plot ของเฟดเนี่ยก็คาดว่าจะขึ้นถึง สาม ครั้ง แต่ก็เบาๆนะคะ ครั้ง
อืม คุณสุจารีครับ
ตามการคาดการณ์นะคะ
อ่า
อยู่ที่ระดับ ห้าถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเทรนด์การลงทุนปีหน้าถ้าดอกเบี้ยพีคนะคะ จังหวะที่นักลงทุนกล้าๆกลัวๆอยู่ตอนนี้ เพราะว่าหลายๆคนก็ขู่กันหนักเลยนะคะว่าปีหน้าเผาจริง ปีนี้เผาหลอกใช่
ครับ
อืม
ไหมคะ ค่ะ ถ้าปีหน้าเผาจริงเนี่ยเหมือนตามที่เขาทำนายเนี่ย ทางในแง่ของผู้จัดการกองทุนมองว่าการเกิด recession เรียกว่าเป็น recession แบบอ่อนนะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
mild recession นะคะ ก็คือสถานการณ์แบบนี้จะไม่รุนแรง เพราะว่าเนื่องจากปีนี้เฟดกระตุ้นมาก เอ่อ เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยแรงมากแล้วนะคะ ซึ่งจากสถิติในอดีตเนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นนะคะ ถึงสองครั้งนะคะ ที่มีการขึ้นดอกเบี้ยแรงแบบนี้เนี่ย วงจรเศรษฐกิจที่มันจะเกิดการถดถอยเนี่ยมันจะเกิดภายใน หกถึงแปด เดือนค่ะ มันไม่ได้เกิดทั้งปีหรือว่าใช้เวลาเป็นปีถึงว่าจะเกิดนะคะ
ค่ะ
ดังนั้น ครึ่งปีเราก็จะแบ่งเป็นครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังนะคะครึ่งปีแรกน่าจะเป็นจุดที่ดอกเบี้ยพีคแล้วก็เศรษฐกิจก็
ค่ะ
recession นะคะ ครึ่งปีหลังน่าจะเป็นจุดที่เริ่มมีการคลี่คลายค่ะ ดังนั้นการลงทุนในครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็อาจจะหาโอกาสของการลงทุนได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปรอว่าให้เกิด recession ก่อนโดยเฉพาะ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของเราอะนะคะ
ครับ
ถือยาวได้ค่ะ
อืม
ถือยาวได้นะคะ
อืม ฮะ
ก็ตอนนี้ถ้าคนกลัวต้องแยกเป็นคนกลัวก่อน กับคนที่รับความเสี่ยงได้ดีไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะได้สบายใจทั้งสองฝั่งนะคะ ถ้าคนที่กังวลนะคะสำหรับครึ่งปีแรกคิดว่าเศรษฐกิจจะมุ่งหน้าไปเรื่องถดถอยละตามการคาดการณ์ ก็สินทรัพย์สินทรัพย์เสี่ยงที่น่าลงทุนก็ตราสารหนี้ทั่วโลกค่ะ
ครับ
ที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ
อืม
เพราะว่าทิศทางถ้าดอกเบี้ยพีคเนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐจะดีนะคะ
อา
ค่ะ
ดีก็อาจจะอยู่ในระดับประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้อยู่ที่ ตัวเลขที่จะไปในอนาคตนะคะเราจะ
ครับ
ค่ะ
คาดเดาไม่ได้ค่ะ ดังนั้นการลงทุนในตอนนี้ก็คือเป็นพันธบัตรโลกนะคะ
อืม
โดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ เป็นจุดที่น่าเข้าแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องทอง
อืม
ทองนี่มีการคาดการณ์เยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
Standard Chartered บอกว่าจะไปที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ เยอะนะคะ
ค่ะ
ต่อออนนะคะ ต่อออนนะคะ เอ่อ ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็เป็นตัวเลขที่มองค่อนข้างสูงมาก
ค่ะ
เหตุผลหนึ่งคือเขามองว่าปีหน้าก็คือปีเป็นปีที่เศรษฐกิจถดถอย
ค่ะ
แล้วคนก็อยากจะถือทองไว้ เพราะว่าเอ่อเอาไว้ป้องกันในเรื่องของเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเหล่านี้แม้แต่เรื่องของเอ่อสงครามรัสเซีย
อืม
อืม
ยูเครนที่เอ่อทางยูเครนเนี่ยเพิ่งไปพูดในรัฐสภานะคะ ทางเอ่อไปของงบประมาณตอนนี้ได้งบประมาณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นอาจจะมีกระสุนอะไรมาต่อสู้กันอีกหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ทำให้โลกมัน
ครับ
อืม
ไม่แน่นอน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าโลกมีความไม่แน่นอนเอ่อสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือทอง
ค่ะ
นะคะ แล้วเอ่อทิศทางของการลดดอกเบี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลกับตัวทองเหมือนกันนะคะ เพราะว่า
ครับ
ตัวทองเองเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์คู่เทียบกับเงินดอลลาร์ใช่ไหมคะ
อ
อืม
ตอนนี้ถ้าเงินดอลลาร์กลับทิศ
า
เงินดอลลาร์กลับทิศคนก็หันมาถือทอง อันนี้ล่ะค่ะก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเงินเฟ้อสูง
ครับ
แล้วก็ดอลลาร์กลับทิศก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนทอง
ค่ะ อ๋ออันนี้ค่ะ
นะคะแล้วก็มีเหตุผลอีกสอง สองเรื่องสำคัญเลยก็คือตอนนี้เงินทุนสำรองต่างประเทศนะคะ รัฐบาลหลายๆรัฐบาลเนี่ยเอาเงินมาลงในทองเยอะค่ะ ตัวเลขฟันโฟลของเงินที่เข้ามาจากเงินสำรองต่างประเทศของรัฐบาลต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก
อ
อืม
มันก็เลยเป็นปัจจัยสนับสนุนว่าเอ๊ะตอนนี้คนหันมาสนใจทองกันเยอะ
า
อืม
มาก
ค่ะ
ค่ะ แต่ยังไงก็ตามเราก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเอาเงินทั้งชีวิตไปใส่ในทองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทองก็คงจะลงได้สักประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อา
อืม
โดยหลักของการจัดทรัพย์
ครับ
ทรัพย์สินนะคะ
ค่ะเรียกว่า
ครับ
ก็ประมาณนั้น
ต้องต้องกระจายอ่าต้องกระจายการลงทุนไปยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องประมาณนี้ที่เราพูดคุยกันถึงคำแนะนำนะคะในทิศทางการลงทุนโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกเดี๋ยวถ้าในระหว่างปีเนี่ยมีปัจจัยอะไรใหม่ๆที่ปรับเปลี่ยนเดี๋ยวคงต้องขอคำแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีเลยค่ะ เพราะว่าครึ่งปีหลังเราก็จะได้มาดูกันต่อสำหรับคนที่กล้าเสี่ยงนะคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะลุยกันตั้งแต่ตอนนี้ได้
ครับ
ได้เลยค่ะ
เลยเพราะว่าเงินเราถือระยะยาวค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อาลงทุนได้ทุกช่วงอายุเลย วันนี้ขอบคุณครับคุณสุจารี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ